แนวโน้มเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่มันจะฟุบ เพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้มันฟุบหมด แม้แต่อเมริกาซึ่งเป็นพี่ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยก็ฟุบ
การค้าขายที่ตลาดสดในเขตเทศบาลหนองฉางอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็พบว่าตลาดสดนั้นเงียบเหงาอย่างที่เห็นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นดูเหมือนว่าผู้ติดเชื้อจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ ขณะที่ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมต่างๆที่ลดลงรวมถึงการปิดน่านฟ้าของไทยด้วย เพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสมประวิณนะครับ ปัจจุบันก็เป็นนักเขียนครับ ก่อนหน้านี้ผมมีบทบาทหน้าที่หลายด้านนะครับ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ เป็นนักการเงินครับ เคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่ สิบสาม ปี แล้วก็ออกมาอยู่ภาคการเงินได้ประมาณ เก้า ปี ปัจจุบันเป็นกรรมการสภาพัฒน์ แล้วก็กรรมการ พี ดี อาร์ ไอ
สวัสดีนะครับ ผมก้องภพ อาจจะเรียกว่าเป็นก่อนหน้านี้เป็นนักเรียนแล้วกันครับจริงเป็นนักเรียนมาถึงปีที่แล้ว เพราะว่าผมไปเรียนต่อปริญญาเอกที่ญี่ปุ่นนะครับที่วาเซดะก็เรียนทางสายเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคครับ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมเป็นนักกลยุทธ์นะครับ ก็คือดูเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ของธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ แล้วก็จริงๆกำลังจะเปลี่ยนงานก็จะกลับไปทำงานด้านเศรษฐศาสตร์ ก็กำลังจะไปร่วมทีมเศรษฐศาสตร์ของทางด้านธนาคารกรุงไทย
จากประสบการณ์ที่หลากหลาย เข้าใจเศรษฐกิจมหภาค เข้าใจภาคการเงิน ส่วนร่วมในการผลักดันนโยบายก็ ทำให้เห็นนะครับว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยมันเป็นอย่างไร ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สนใจปัญหาทางเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมาก แล้วก็พยายามหาคำตอบ ให้กับประเทศเราว่าเราจะทำนโยบายขับเคลื่อนประเทศต่อไปอย่างไร
สำหรับหนังสือเล่มนี้ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่าผมเริ่มสนใจ เรื่องเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะเศรษฐกิจไทยจริงๆนะครับก็ก็เพราะคนนี้ นะครับเพราะว่าผมเป็นนักเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคของอาจารย์นะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะใช่ไหมครับ ก็ผมเริ่มเศรษฐกิจไทยในมุมมองของเศรษฐศาสตร์มหภาคตั้งแต่ตอนที่เรียนกับอาจารย์ หลังจากนั้นก็สนใจเรื่องนี้มาตลอด ก็ตามเศรษฐกิจด้วยแล้วก็สนใจศึกษาต่อเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคมาเรื่อยๆครับ พอคิดตรวจสอบความคิดเรียนรู้เพิ่ม จากตรงนั้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็ พอจะมีความเข้าใจ นะครับแล้วก็มีสิ่งที่มีมุมมองที่อยากจะถ่ายทอดก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับ
จริงๆแล้วมู่เนี่ยเรียนกับผมนะเศรษฐศาสตร์มหภาค สองเนาะแล้วก็
ครับ
น่าจะ advance ด้วย
แอบไปนั่งเรียนอยู่ Advanced
ครับแอบไปนั่งเรียน
ครับ
ครับแล้วก็เขาก็ได้ไปเรียนที่ญี่ปุ่นแหละแล้วเราก็คุยกันมาเรื่อยๆใช่ไหมครับการที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ทำให้เราได้พูดคุยความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจญี่ปุ่น ผมเองเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยนะถ้าคนรู้จักดีในฐานะเป็นเพื่อนของสมประวิณหรือเพื่อนเม่นเนี่ยก็จะรู้ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยผมเชื่อว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการวางโครงสร้างเศรษฐกิจที่ดีมากนะครับ ความหมายก็คือว่ามีความเท่าเทียมกันนะครับ ตลาดทำงานได้อย่างสมบูรณ์ค่อนข้างมากความหมายแปลว่าอะไรแปลว่า กลไกราคาทำงานได้ดี ถ้าเราเห็นของถูกแปลว่าของไม่ดี ของแพงแปลว่าของดีนะของญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะราคาวัดมาตรฐานได้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแปลว่ากลไกตลาดมันทำงานได้เราก็สื่อสารแล้วเราก็คุยกันว่าเอ๊ะ แล้วเมืองไทยทำไมมันมีความแตกต่างจากญี่ปุ่นเราเป็นแบบนี้เศรษฐกิจมันเลยเป็นแบบนี้ หรือเพราะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เราเลยเป็นแบบนี้ครับซึ่งผมคิดว่า จริงๆแล้วมันก็อิงซึ่งกันและกันแหละแล้วมันก็กลับมาโจทย์ว่าเออเรา เราก็อยากจะหาทางออกแหละแล้วจากการที่ผมทำงานมา เกือบสามสิบปีแล้วก็พบว่าการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นนะฮะผมตั้งแต่เป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่า วันที่เรา ใกล้เกษียณเอาว่าใกล้เกษียณนะ เราคิดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะเป็นประเทศที่จัดอันดับอยู่ในพัฒนาแล้วนะครับวันนี้มันก็ยิ่งไกลความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็มีแต่ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ปัญหาวันนี้มันหนักนะผมผมพูดเอาไว้ในหนังสือด้วยว่าเออวันนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเหมือนกับโลกสองใบ มันมีคนที่ เข้มแข็งตัวใหญ่โลกใหม่กับคนที่อ่อนแอนะครับ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจแต่มันเป็นปัญหาสังคม เราก็เลยสนใจว่าเอ๊ะจุดเริ่มต้นนะของหนังสือเนี่ยเราคุยกันแล้วเราบอกว่าเอ๊ะ เศรษฐกิจที่ดีมันคืออะไร มันคือการที่ทำให้คนเนี่ย เท่ากันใช่ไหม หลายคนชอบพูดเรื่องความเท่าเทียมกัน คำตอบของเราผมเฉลยเลยก็ได้นะครับ คือไม่ใช่ไม่ได้ทำให้คนเท่ากันเพราะว่าตอนเกิดเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันนะ แต่ละคนเกิดที่ต่างจังหวัดคนเกิดในกรุงเทพนะไอ้ต้นทุนมันก็ต่างกันอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ อันที่สองตายเท่ากันได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจนะการเลือกทางเดินของชีวิตว่าเราจะเดินซ้ายเดินขวา แต่สำคัญที่สุดถึงแม้เกิดได้ไม่เท่ากันตายได้ไม่เท่ากันแต่ผมคิดว่าเราสามารถสร้าง เศรษฐกิจให้คนเนี่ยมีโอกาสเท่ากันได้ ความหมายคือเขามีช้อยส์มีทางเลือกในชีวิตที่เขาเลือกได้ แล้วผมคิดว่า ถึงแม้เกิดและตายไม่เท่ากันแต่คนรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีทางเลือก และทางเดินของชีวิตเขาได้เลือก ด้วยสติและความคิดเขาแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะพอใจในชีวิตเขา ถึงแม้เขาเลือกที่จะเป็นเป็นนักธุรกิจ หรือเลือกที่จะเป็นเกษตรกร แต่เขาภูมิใจในทางเลือกของเขาเพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาและผมคิดว่านั่นแหละเป็นการสร้างเศรษฐกิจที่มีความหมายสำหรับคนไทยทุกคนเราก็ตกผลึกกลายเป็นหนังสือแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ครับ
ก็ตอบเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนนี้ กังวลว่าจะเป็นตอนนี้ ผมเองคือเริ่มเรียนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐศาสตร์ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ดูเศรษฐกิจมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันน่ะภาพที่เห็นชัดๆเลยอ่ะ ดูตัวเลข จี ดี พี ก็ได้ เราจะเห็นว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันตกลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อมองเห็นเทรนด์แบบยาวๆหน่อยก็จะเห็นว่ามันตกลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าผม track ย้อนกลับไปหน่อยประมาณปี แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยช่วงที่เศรษฐกิจไทยโตเยอะๆ บางปีเราทำได้สองหลัก แต่ปัจจุบันถ้าปีนี้เป็นไปตามที่นักเศรษฐศาสตร์คาด มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง ประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เราก็พูดถึงในหนังสือด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเศรษฐกิจไทยเคยโตได้สองหลักเมื่อ สิบ ยี่สิบ ปีก่อน ปัจจุบันทำไมมันถึงลงมาเหลือแค่นี้
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะมี life span ที่ยาวกว่านะเพราะอายุมากกว่ากว่ามู่ในชีวิตผมเนี่ยเห็นวิกฤตมาสามรอบแล้วนะ ครั้งแรกเนี่ยวิกฤตต้มยำกุ้งผมไม่แน่ใจว่าผู้ฟังหรือ น้องๆเนี่ยเกิดแล้วหรือยังนะอย่างปีเก้าเจ็ดนะปีนั้นเนี่ยผมเรียนจบปริญญาโทแล้วแล้วก่อนหน้านั้นปีเก้าหกเนี่ยผมจบปริญญาตรีพอดี พอจบปริญญาตรีเนี่ยผมตั้งใจเลยว่าผมไปเรียน finance แล้วกลับมาจะเป็นพ่อมดทางการเงินปรากฏเรียนจบปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยฮะเรียนโทจบปุ๊บก็คือ finance บริษัท finance ปิดไปห้าสิบกว่าบริษัทสิ่งเหล่านั้นมันก็สอนเราได้นะว่า อะไรที่มันดูดีเกินจริงอ่ะ เกิน fundamental สุดท้ายมันกลับไปที่เดิมใช่ไหมครับวันนั้นเนี่ยมันฟองสบู่เหลือเกินเงินมันเสกได้ง่ายๆมาก มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะมันก็กลับไปที่การโตแบบที่ไม่มีพื้นฐานมันเวลามันลงเนี่ยมันลงมันก็ลงมากกว่าพื้นฐาน อันที่สองเนี่ยการทำนโยบายตอนนั้นทำโดยขาดความเข้าใจ ทางบริบทของเศรษฐกิจไทยวันนั้นมันมีความเชื่อว่าต้องเปิดเสรีนะเพื่อจะได้เอาเงินเข้ามาทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีเงินเยอะๆแล้วเอาเงินนั้นไปพัฒนา แต่ปรากฏว่าลืมไปนะเอาเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่าโครงสร้างภายในประเทศเนี่ยมันไม่ได้รองรับ เงินที่มันเยอะขนาดนั้นนะเหมือนเราบอกว่าเออต้องเปิดน้ำใส่บ้านเราดีๆอ่ะแต่บังเอิญในบ้านเรามันท่อมันไม่ดีสุดท้ายท่อมันก็แตกนะมันก็เหมือนในประเทศเราแทนที่เงินมันไหลเข้ามาจะไปพัฒนาเรื่อง investment เรื่อง innovation มันก็เอามาเก็งกำไรเพราะโครงสร้างหรือแรงจูงใจของคนไทย มันทำให้เกิดการเก็งกำไรมากกว่าเอาไปผลิตมันก็เจ๊ง อันที่สองเนี่ยตอนนั้นผมกลับมาและเป็นอาจารย์แล้วปี สองพันเก้า นะก็คือซับไพรม์ ประสบการณ์วันนั้นเนี่ยเรียนรู้ได้ว่า ซับไพรม์เกิดอเมริกานะ ถ้าบินไปเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ผมจำได้เลยว่าพอมันล้มปุ๊บเนี่ย ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มาถึงเมืองไทยแล้วเร็วเร็วกว่าเครื่องบินถามว่าผ่านอะไร ผ่าน financial market หรือตลาดการเงินตลาดที่หุ้นที่นู่นถล่มทลายวันนั้นเมืองไทยก็ถล่มทลายก็บอกว่า ว่าความเชื่อมโยงในโลกนี่มันเร็วมหาศาลนะวันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วมันเร็วมาก อันที่สามก็คือโควิด อันเนี้ย มันทำให้ เรื่องของโลกเนี่ยมันทำให้เรื่องของเราเด่นชัดขึ้นสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมี มีแผลอยู่แล้วอ่อนแออยู่แล้วแต่โควิดเนี่ยมาทำให้เราถูกเปิดแผลให้ชัดเจนขึ้นว่าปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันหนักมาก
อืม
ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนที่ บอกว่าแย่ก่อนโควิด วันนี้ไม่ได้ฟื้นนะแถมเดี้ยงไปด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ แล้วคนที่รวยก่อนโควิดวันนี้ก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีก มันปัญหาโลกสองใบมันชัดมากขึ้นหลังโควิดแปลว่าอะไรแปลว่าโอ้โหโควิดเนี่ยมันมาสเตรสนะหรือมันทำให้รอยแผลแยกเห็นได้ชัดเจน แล้วถ้าถามกันนี่ไม่ได้เตรียมกันมานะถามว่าเมื่อไหร่หนักที่สุดเนี่ยก็ตอบได้ว่าก็วันนี้ วันนี้ คือผมคิดว่าต้มยำกุ้งหรือ ซับไพรม์มันเหมือนกับเรารู้ตัวว่าเราไม่สบายเหมือนเดินไปแล้วโดนรถชนเอาง่ายๆมันมันรู้ตัว แต่วันนี้เราไม่รู้ตัวเหมือนเราเป็นโรคร้ายที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันก็ซึมไปเรื่อยๆ แล้วคนก็ยังคิดว่าเอ๊ะ เดี๋ยวมันจะดีนะพอพ้นโควิดมันจะดีนะมันก็ไม่ดีแล้วคนก็คิดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจปกติเดี๋ยวมันจะดีเราก็เห็นแจกเงินกันมาหลายรอบแล้วก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการกระตุ้นนะแต่มันเป็นการแก้เรื่องโครงสร้างและนั่นแหละครับก็คือเหตุผลว่าเอ๊ะเรามาชวนกันหาคำตอบ ผมเชื่อว่า วันนี้ประเทศไทยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเข้า สู่ทศวรรษที่สูญหายหรือเรียกว่า lost decades นะของญี่ปุ่นค่อนข้างมาก ซึ่งเราก็พูดในหนังสือแหละแต่ทั้งหมดนี้นะต้องบอกว่า มันก็เป็นแค่ part เดียวนะครับของหนังสือนี้หนังสือของเราเนี่ยหนึ่งคือทำความเข้าใจปัญหาก่อน สองคือเราพยายามหาสาเหตุ ในส่วนที่สองของหนังสือว่าสาเหตุเนี่ยที่มันพันกันอีลุงตุงนางเนี่ยเราค่อยแกะแกะออกมาว่าสาเหตุมันมาจากอะไรและส่วนที่สามเนี่ยเราก็เสนอแนวทางในการแก้ไขและการปฏิรูปว่ามันเป็นอย่างไรครับ ผมคิดว่าปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะ เอาตัวเลขเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งมันอาจจะ underestimate แปลว่าน้อยกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำไปนะ วันนี้ถ้าเราเดินออกไปถามหลายคนนะทุกคนก็เป็นหนี้ทั้งนั้นนะฮะ แล้วเวลาใคร เดินมายิ้มยิ้มหรือเพื่อนที่ไม่รู้จักโทรมาหาเนี่ยเราสงสัยก่อนเลยว่าจะมายืมตังค์เราหรือเปล่าถูกไหม <laughs> มันมันสะท้อนถึงความรุนแรง แล้วหนี้ครัวเรือนวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่มันแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันเป็นปัญหาร่วมของคนทั้งประเทศ มันไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่งที่บอกคนนี้เขาฟุ่มเฟือยคนนี้เขา ใช้จ่ายเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหตุผล ในเชิงแมกโครเนี่ยที่ไปครอบให้ทุกคนเนี่ยเผชิญปัญหานั้นร่วมกัน ซึ่งปัญหานั้นนะผมเชื่อว่ามันมาจาก โครงสร้างทางเศรษฐกิจแหละที่ทำให้คนไทยเนี่ยทำงานยังไงรายได้ก็ไม่พอรายจ่าย มันเลยเป็นทุกคนไงฮะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็บอกอ่ะมันไม่ใช่ละ ผมเข้าใจหลายคนบอกว่าต้องไปเสริมเสริมความรู้ทางการเงิน ผมเข้าใจว่าเราต้องไปทำให้คนฟุ่มเฟือยน้อยลงใช่ แต่อย่าลืมว่ามันมีอาจจะมีอีกปัญหาหนึ่งก็ได้เพราะมันเป็นปัญหาร่วมของทุกคนมันอาจจะเป็นปัญหาด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจเองที่ทำให้คนใช้จ่ายยังไง ก็ไม่สามารถใช้ได้น้อยกว่ารายได้เพราะรายได้เขาไม่มีเพราะปัญหาคือเราอ่ะ จะทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ย เอื้อให้คนที่หนึ่งขยัน สองเป็นคนดีซื่อสัตย์ มีรายได้มากกว่ารายจ่ายวันนี้ไม่ใช่นะบอกว่าเป็นคนขยันคนดีเฮ้ยไม่รู้ว่าชาตินี้จะรวยไหม นะสู้จับแพะชนแกะ คอร์รัปชันหรือโกงเอ๊ะเราไม่ได้ต้องการสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจแบบนั้น แล้วเราจะแก้ตรงนี้ได้ยังไงผมคิดว่าถ้าเราแก้ไม่ได้ประเทศไทยก็เดินต่อไม่ได้ครับ
คือถ้าเกิดถอยกลับไปถึงหน้าที่หรือบทบาทของภาครัฐจริงๆเนี่ย ต้องต้องตั้งคำถามก่อนว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันทำงานอย่างไรลักษณะของการทำงานของเศรษฐกิจเนี่ยหลักๆเลยนะมันคือเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรการจัดสรรทรัพยากรแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าสมมติว่าผม อยากจะกินข้าว ผมมีความต้องการซื้อข้าว ในขณะเดียวกันก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็คือชาวนาเขาอยากจะขายข้าวให้ผม การจัดสรรทรัพยากรของเศรษฐกิจอ่ะมันคือการที่ เศรษฐกิจสามารถทำให้ผมอ่ะ ได้จับคู่ได้เจอกับชาวนาคนนั้นซื้อของหรือว่าข้าวของเขามารับประทานผม happy ผมได้กินข้าวชาวนา happy ได้ขายของอ่ะตอนนี้มันเกิดการจัดสรรทรัพยากรแหละนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องการจัดสรรทรัพยากรก็เพราะว่าถ้าเกิดเราดูประเทศไทยที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะหลายๆคนก็จะบอกว่าประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าระบบตลาด หรือเป็น mix ผสมระหว่างระบบตลาดกับภาครัฐนะตอนนี้ภาครัฐเข้ามาในภาพแล้ว นะครับ การจัดสรรทรัพยากรผ่านระบบตลาดเนี่ยครับตลาดมันต้องทำงานได้ดี คำว่าทำงานได้ดีหมายถึงว่า ผมได้เจอได้แลกเปลี่ยนทรัพยากรหรือได้ได้ได้กินข้าวเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนาะกับคนที่อยากจะแลกเปลี่ยนทรัพยากรกับผมนั่นคือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงเอาไว้ก็คือเรื่องของความทั่วถึงแปลว่ามันไม่ใช่แค่ผมอะมันไม่ใช่แค่พี่ชาวนาคนนั้นอะทุกคนในระบบเศรษฐกิจควรจะมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนทรัพยากรตรงส่วนนี้แบบเดียวกันด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าภาครัฐเข้ามาในภาพยังไง ภาครัฐเนี่ยต้องทำให้ไอ้กลไกตลาดที่พาให้ผมมาเจอกับพี่ชาวนาหรือได้กินข้าวจากพี่ชาวนาคนนี้มันทำงานได้ มันเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งบทบาทที่ว่าเนี่ยผมขอแบ่งเป็นสองส่วน หนึ่งก็คือเป็นคนที่สร้างระบบตลาดนี้ขึ้นมา อย่างเช่นตลาดขายข้าว ทำยังไงผมถึงจะได้ซื้อข้าวจากเขา ถ้าเกิดพื้นฐานสุดก็คือเหมือนกับเรามีตลาดนัดให้ผมไปเจอเขา แต่ในระบบเศรษฐกิจมันมีของให้แลกเต็มไปหมด อาจจะเป็นเรื่องของเงิน มันจะมีคนที่มีเงินเยอะและอยากเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่าง แลกเปลี่ยนกับคนที่อยากได้เงินหรืออยากกู้เงินเพื่อจะเอาไปใช้ลงทุนต่อยอดทำธุรกิจต่างๆอ่ะมันก็เป็นระบบตลาดรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน สิ่งที่ภาครัฐนะครับจะเข้ามามีบทบาทก็คือทำยังไงให้ไอ้กลไกตลาดตัวนี้ครับมันเกิดขึ้นและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับซึ่งถามว่าไอ้ตลาดมันทำงานได้ยังไงตลาดการเงินทำงานได้ยังไงตลาดแรงงานทำได้ยังไงมันก็ขึ้นกับว่า กฎเกณฑ์นะครับเงื่อนไข นะครับที่คนในตลาดนั้นมาเจอกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับตัวเงื่อนไขพวกนั้นมันทำงานอย่างไรมันทำงานเพื่อสร้างแรงจูงใจที่ถูกต้องทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายแฮปปี้ที่สุดหรือเปล่า คนที่จะเข้ามากำกับดูแลตรงส่วนนั้นทำให้เกิดเงื่อนไขที่ถูกต้องตรงส่วนนั้น คือภาครัฐ อีกบทบาทหนึ่งนะครับของภาครัฐก็คือว่านอกจากเป็นคนสร้างเงื่อนไขในตลาดและภาครัฐเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ซื้อขายในตลาดก็ได้ ถ้าพูดถึงของที่รัฐเนี่ยเป็นคนซื้อขายในตลาดเนาะ ก็อาจจะเป็น เสาไฟ อาจจะเป็นถนน ของพวกนี้เป็นของที่ถ้าให้พวกเราสร้างเองเราสร้างไม่ไหว พวกนี้เรียกว่าทรัพยากรสาธารณะหรือว่า สิ่งก่อสร้างที่เป็นของสาธารณะ ถ้าพูดถึงสิ่งพวกนี้ภาครัฐจะมีบทบาทในการที่จะเข้ามาสร้างให้เราแต่อีกมันมีบทบาทอีกอันหนึ่งซึ่งผมแอบสังเกตว่าจริงๆภาครัฐไทยก็ใช้ตรงส่วนนี้เยอะก็คือการเข้าไปแทรกแซงตลาด แทรกแซงตลาดหมายถึงยังไงถ้าเกิดนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงให้เห็นภาพก็อย่างเช่นการอุดหนุนรายได้การอุดหนุนราคาของสินค้าเกษตรหรืออุดหนุนอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่รัฐจะเข้าไปมีบทบาทในลักษณะของการเป็นมือขยันคือเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในตลาด เมื่อกี้ที่ถามว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ภาครัฐที่ดี สิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไรผมคิดว่าถ้าเกิดมองสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ผมว่าการเป็นมือขยันและการเป็นผู้สร้างเนี่ยมันควรต้องทำทั้งคู่เนาะ
อืมอืม
แต่ผมรู้สึกว่ามิกซ์หรือว่าความสมดุลระหว่างทั้งสองอย่าง มันอาจจะยังไม่ใช่สมดุลที่ดีที่สุดสำหรับเศรษฐกิจไทยครับ
ที่ อืม
อย่างเช่นอย่างเช่น ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการแทรกแซง ผมมองว่าอาจการแทรกแซงเนี่ย มันอาจจะเป็นการแทรกแซงที่มากเกินไปหรือผิดจุดหรือเปล่าผมชวนมองง่ายๆผมคิดว่านโยบายอุดหนุนน่ะเป็นนโยบายที่เราเคยเห็น ทุกยุคทุกสมัย รัฐบาลหลายๆรัฐบาลทำ
อืม
ที่มันแปลกก็คือว่า ทำไมเราถึงยังต้องอุดหนุน คนกลุ่มนั้นพี่ๆกลุ่มนั้นต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆไม่รู้จบ ผมคิดว่าการอุดหนุน ดีถ้าสมมุติว่าเป็นการช่วยเหลือในระยะสั้นอย่างเช่นเป็นการช่วยให้เขาในช่วงที่เขาลำบากตอนช่วงนี้ที่ราคาสินค้าเกษตรมันตกเยอะๆอ่ะเราเข้าไปช่วยหนุนเขาเพื่อให้เขาสามารถที่จะพลิกกลับมาได้กลับมา ค้าขายต่อยอดได้ แต่ถ้าเกิดเราอุดหนุนเขาทีๆติดๆกันขนาดนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันมีปัญหาโครงสร้างบางอย่างที่ทำให้พี่เขาลืมตาอ้าปากไม่ได้การอุดหนุนไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างพวกนั้น เพราะฉะนั้นการแทรกแซงโดยตัวมันเองถ้าเราไปแทรกแซงกับปัญหาที่เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาโครงสร้างระยะยาว ปัญหาคือเราใส่ทรัพยากรเราใส่ต้นทุนการคลังเข้าไปเรื่อยๆแต่ปัญหามันไม่ถูกแก้ ในขณะเดียวกันถ้าผมเป็นพี่ๆพวกนั้นพี่ๆคนกลุ่มนั้นผมก็อาจจะมองว่ามันไม่แปลกเลยถ้าเขาจะคิดว่าเอ้าก็รัฐก็อุดหนุนฉันเรื่อยๆอ่ะ แล้วทำไมฉันถึงจะต้องหาทาง เปลี่ยนแปลงหรือจะต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นมันไม่แปลกเลยที่เขาจะไม่มีแรงจูงใจพวกนั้นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการแทรกแซงอ่ะอาจจะเป็นโอกาสดีแล้วกันที่จะกลับมาทบทวน ว่าเรื่องไหนแทรกแซงมากเท่าไหร่ อีกด้านหนึ่งที่ผมบอกว่าไม่สมดุลคือการสร้างกฎระเบียบการเป็นผู้สร้างตลาดอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วก็คือเรื่องของการแข่งขันก่อนหน้านี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่เราอยากเห็นเนาะ เราอยากเห็นเศรษฐกิจที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดเท่ากันตายเท่ากันแต่ว่ามีโอกาส นะครับที่จะได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ play the role ที่อยากเป็นได้อยู่ในระบบเศรษฐกิจที่ตัวเองมีโอกาสที่จะได้ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบผมคิดว่าโอกาสตรงนั้นหนึ่งในนั้นคือโอกาสในการแข่งขัน การแข่งขันหมายถึงการแข่งขันในตลาด ผมอยากจะเปิดบริษัทผมอยากจะเข้าไป ค้าขายในตลาดหนึ่งผมอยากจะประสบความสำเร็จในตลาดนั้น ซึ่งณปัจจุบันทุกคนก็หลายๆคนก็จะทราบนะครับว่าเรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะมีจุดที่สามารถที่จะปรับปรุงได้นะครับถ้าเกิดเราดูผลลัพธ์ ในบางกรณีเรายังเห็นบางตลาดที่มีเจ้าใหญ่มีธุรกิจขนาดใหญ่ที่ครองตลาดอยู่ในขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยอาจจะอยากเข้าไปนะแต่ยังเข้าไปได้ไม่เต็มที่หรือไม่สามารถแข่งขันได้ด้วยพื้นฐานบางอย่าง ผมคิดว่า บทบาทของภาครัฐเนี่ยคือการมอบโอกาสให้กับธุรกิจขนาดเล็กหรือคนที่อยากที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดนี้นี่แหละนะครับซึ่ง ผมคิดว่าโอกาสเนี่ยผมขอแบ่งโอกาสเป็นสามส่วนแล้วกันนะครับ มันมีทั้งโอกาสในการแข่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเข้าไปในตลาดนี้เราแข่งในตลาดนี้ได้ไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้ว แต่มันจะมีโอกาสอีกสองตัวที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นไม่แพ้กัน หนึ่งคือโอกาสก่อนที่จะเข้าไปแข่ง โอกาสก่อนที่จะเข้าไปแข่งหมายถึง ธุรกิจขนาดเล็ก มีโอกาสได้สร้างองค์ความรู้ไหม เข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการเริ่มแข่งไหมซึ่งทรัพยากรท่านสำคัญมากเงิน ทรัพยากรพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะต้องใช้เพื่อที่จะเข้าตลาดเพื่อที่จะแข่ง สร้างโอกาสให้เขาก่อน โอกาสอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันผมคิดว่ามันคือโอกาสหลังแข่งครับ โอกาสหลังแข่งหมายถึงอะไรผมคิดว่าทุกสังเวียนมันมีคนแพ้ นะครับ แต่แพ้แบบแพ้สังเวียนมวยแพ้สังเวียนกีฬา มันจบแค่ตรงนั้น แต่ในชีวิตจริงเราปล่อยให้เขาแพ้แล้วเขาจมแล้วเขาล้มอยู่ตรงนั้นไม่ได้เราต้องช่วยให้เขากลับขึ้นมา ช่วยหมายถึงอะไรช่วยหมายถึงโอกาสในการที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่หมายถึงให้เขากลับมาแข่งขันได้ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาเป็นบุคคลล้มละลายหรือว่าความผิดเกิดความผิดพลาดทางธุรกิจ อะไรที่ทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาทำธุรกิจได้ตามกฎหมาย สอง การที่เขากลับมาชก เราไม่ควรปล่อยให้เขาชกท่าเดิม ด้วยทรัพยากรเดิมด้วยนวมแบบเดิมด้วยทักษะเดิม บางทีเขาอาจจะต้องปรับตัวนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ไปแข่งขันในตลาดที่เขาอาจจะเก่งกว่า
อืม อืม
หรือว่าเขามีทรัพยากรมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่รัฐทำได้ บางทีนอกจากรัฐจะดูเรื่องของโอกาสในการกลับมาหลังจากล้มละลายแล้ว มันอาจจะเป็นว่าเมื่อเขากลับมาแล้วเราจะให้เขาทำอะไร เราไกด์เขาได้ไหมถ้าไกด์ได้ให้ทรัพยากรเขาได้ไหม
ถ้าคิดว่ารัฐเป็นแม่เนาะและเอกชนเป็นลูกก็แล้วกัน บทบาทเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันมีพลวัตที่เปลี่ยนไปตามอายุของแม่และลูกเอาง่ายๆลูกเกิดมาใหม่ๆเดินไม่ได้แม่ก็อุ้ม ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ แต่พอพอลูกเริ่มโตเนี่ย แม่ก็ต้องปล่อยให้ลูกเดินเองถูกไหม ถ้าถ้าแม่อุ้มลูกไปเรื่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่าสุดท้ายลูกเดินไม่ได้ฮะเพราะว่าเอ้ยทำไมอ่ะเพราะว่าก็ไม่ต้องฝึกเดินขาก็ลีบ แล้วปัจจุบันสิ่งที่เราเห็นเนี่ยถ้าพูดให้มันชัด อาจจะเป็นภาษาง่ายๆของผมนะก็คือแม่ยังอุ้มลูกอยู่แทนที่แม่จะไปช่วยส่องไฟดูทางกำหนดทิศทางว่าจะเดินไปทางไหนแม่ก็อุ้มลูกในขณะเดียวกันแม่ก็บอกลูกช่วยบอกทิศทางหน่อยซึ่งมันก็กลับตาลปัตรกันไปหมดก็กลายเป็นว่าแล้วบทบาทของรัฐเนี่ยวันนี้มันควรจะเปลี่ยนไปหรือไม่ใช่ไหมจากคนที่เป็นมือขยันที่คอยอุ้มลูกเออมาเป็นคนที่คอย ช่วยทำให้ทางเดินนั้นเรียบขึ้นแล้วลูกก็เดินเอง ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ได้ผมว่าก็จะดีแล้วการสร้างโอกาสเนี่ยมันก็มันก็สำคัญมากนะถ้าโมซาร์ทมาเกิดเมืองไทยเราจะมีเปียโนให้เขาไหมอ่ะ ถามไม่ง่ายนะโมซาร์ทเกิดอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในเขาในป่าแล้วเราสามารถ จัดสรรทรัพยากรจนเขามีเปียโนแล้วทำให้เขาดังเด่นขึ้นมาได้เนี่ยผมว่านั่นก็คือการสร้างระบบเศรษฐกิจที่มันให้โอกาสกับคนที่ถึงแม้จะอยู่ไกลปืนเที่ยงแต่เราก็ สร้างได้อันนั้นแหละมันก็เป็นการสร้างให้เศรษฐกิจเติบโต
เราอยากให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ ทำหน้าที่ในการบอกทางรอดของเศรษฐกิจไทยเนาะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบ ที่ที่เราพยายามที่จะใส่เข้ามาตั้งแต่เรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจต่างๆไปจนถึงสาเหตุนะครับที่เราพยายามที่จะเจาะให้ลึก รวมไปถึงเรื่องของ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของนิโรธกับมรรคก็คือทางแก้ นะครับเราพยายามที่จะ มองให้เห็นแล้วก็เสนอแนวคิดที่เราสั่งสมมาว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยณปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะ แก้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม keep in mind ตลอดตอนที่ผมเขียนหนังสือก็คือว่าผมอยากให้หนังสือเล่มนี้จุดประกายความหวังให้กับคนอ่านว่าเศรษฐกิจไทยมันสามารถเปลี่ยนได้คือผมอะเริ่มทำงานด้านเศรษฐกิจจริงๆอะมันคือช่วงเวลาที่แบบเรากำลังพูดว่าเศรษฐกิจมันเริ่มแย่มันเริ่มแย่มันเริ่มทรุดลงมาเรื่อยๆเนาะเอาจริงๆระหว่างทางที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยมันมันไม่ไหวแล้วอะมันแก้ไม่ได้แล้วอะยังไงก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่พอนั่งคิดถึงจุดนึงคุยกับอาจารย์ถึงจุดนึงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราคิดแบบนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ การเขียนหนังสือเล่มนี้ผมอยากให้หนังสือเล่มนี้มันเป็นสิ่งที่จุดประกายให้กับคนอ่านว่าเฮ้ยตอนนี้เราเห็นภาพของเศรษฐกิจไทยมันแย่ก็จริงนะ แต่มันมีหนทางแก้อยู่ และที่สำคัญเลยก็คือว่า ผมคิดว่า solution ที่เราใส่เข้าไปในหนังสือ มันอยู่ใกล้ตัวมาก มันอยู่ในมือของเราด้วยซ้ำซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถที่จะเริ่มการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คนอ่านนะครับ ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะมีส่วนร่วมขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นอยากให้มีหวัง และอยากให้ถ้าเป็นไปได้ ลุกขึ้นมามีส่วนร่วมในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
การปฏิรูปเนี่ยมันเป็นงานสาธารณะนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่างานสาธารณะเป็นงานของคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยสาธารณะคือพวกเราทุกคน นั่นก็แปลว่าการปฏิรูปเป็นงานของพวกเราทุกคน ผมก็อยากเชิญชวนผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหลายเนี่ยที่คิดว่าเรามีความหวังเราอยากเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็หยิบหนังสือเศรษฐกิจไทยฉบับทางรอดขึ้นมาเปิดอ่าน แล้วก็เปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันครับ แค่นี้เอง
ตอนนี้ประชากรไทยถ้าผมดูตัวเลขเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ปีนี้เติบโต ศูนย์เปอร์เซ็นต์
Trust หรือความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ คุณหมอจัดฟันเนี่ยมีความสำคัญมากถูกไหมก็เหมือนเหมือนกัน เมื่อการปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยการปฏิรูปเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องทำให้ทุกคนในระบบเศรษฐกิจดี แต่ในระยะสั้นเนี่ยมันมีคนได้คนเสียเออเขาจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขาไม่ได้เสียและเสียอีก